ดีเจชุมชนแฟนทุกคนเขาชอบฟัง รายการดีดังนั้นแฟนเพลงเขารอท่า เอฟ เอ็ม เก้าเก้าเก้าหกร้อยหนึ่งร้อยห้าเก้าแปดโทรข้อฟังตาเพลงมันสามชาโทรมาได้ เลย
หวัดดีครับหวัดดีครับพบกันเป็นประจำทุกวันอีกแล้วครับทางสถานีวิทยุแห่งนี้อยากฟังเพลงไรขอเพลงไรโทรกันมาได้เลยครับจะเป็นสาวแก่แม่ไม้หรือลูกสาวสวยๆก็โทรกันมาได้เลยอ่ะมาทานพอแรงถึงก็โทรมาพอดี หวัดดีครับ
ค่ะหวัดดีค่ะอาค่ะ
เอ อเสียงหวานจังเลยโทรมาจากไหนครับ
ไม่ไกลไม่ไกลแก่ๆอานี่ค่ะ
อ่าโทรจากบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะโทษเตบานค่ะ
อ่าละที่บ้านอยู่กันกี่คนล่ะนุ้ย
อยู่กันหลายคนค่ะคุณอา
อ่าแล้วมีใครมั่งล่ะนุ้ย
มีพ่อมีแม่แล้วค่ะนุยค่ะคุณอา
ในในในข้อข้อซ้ายแม่ที่เราข้อข้อซ้ายแม่ที่ที่
แม่ไม่ว่างค่ะแม่กำลังล้างชามอยู่ค่ะอาค่ะ
อ่าละละพอพอพอไปไหนล่ะลูกพอไปไหน
พ่อกำลังคัดปืนอยู่ค่ะอาค่ะ
อ่า เราแค่แค่นี้ก่อนนะนุ้ยนะแค่นี้ก่อนนะเพลงที่ข้อมาคอยจัดให้นะคอยจัดให้ ฮ่าชาบไป
ดีเจใจดีช่วยจัดที่เพลงขอมาอย่าได้รอช้าโทรเข้ามาช่วยจัดให้ เพลงรักเพลงหวานสำราญเบิกบานหัวใจเพลงดีของลูกทุ่งไทยเพลงหญิงเพลงชายเปิดมาได้ ฟัง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมีรักแควนเพลงและก็ชมรมคนรักเสียงเพลงทุกตานกองใจคิดถึงขลาวเหมือนเดิม <laughs> ฮัลโหลเทศสวัสดีครับผม
ณวัดนี้จ้า
ออกใครมาเรียวเขี้ยวมาเลยก็เพลงไรเกี้ยว
เพลงของทุก ทุกกะแตน
อ๋อ
หรือไม่มีของทุกกะแตนเอาของ จักรจันทร์
อ๋อ
ไม่มีจักรจันทร์เอาของแมง บอ
หมอไม่เคยมังเกี้ยว
มอบไอ้บีปีด
อ๋อ
ยังบอนบะยาบาน
หมอ
น้องนก
ฮะ
เจ้าของลูกอัว
ฮะ
เจ้าของลิง
อ๋อ
และลูกเสียงทุกสาย
แค่นี้นะแกนะบอกดีเวลาหมดแล้ว
วิเศษยมลม
โอ้ยเฮ้ยเรา
อนรักเสียงเพลง
เชี่ยวเชี่ยวแค่นี้ก่อนนะ
ตลก
พอดีเวลาทำตายหมดแล้วสปอนเซอร์กันทำตายหมดแล้ว
เทปหวย หวยเพลง แล้วได้ฟังไหมเพลงที่ขอไปน่ะ
ไม่ใช่กวางแล้วเกี้ยวเออ
อ่านโดย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ดีเจคนดีช่วยเปิดที่ลูกทุ่งใต้ ไม่ว่าหญิงชายเปิดมาให้ได้คลื่นเพลง ขอมอบไปให้ชุมชนคนรักเสียงเพลงเพราะเขาเป็นคนกันเองเมื่อยามขอเพลงมอบให้ทุกคน
สวัสดีค่ะพบกันแล้วนะคะทุกวันจันทร์ตึงวันจันทร์ไม่มีวันหยุดกันนะคะกับดีเจสาวคนนี้นะคะใครอยากฟังเพลงไรก็โทรมาได้เลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจดีย์สาวคนสวย
ค่ะก็เพลงไรคะ
ไม่ใช่ไว้ก็เพลงไว้จวนไปจะโลตัสนี่ว่างไม้ดอกเจ้า
อ๋อนึกว่าโตมาก็เพลงโตมาจนไปเตี๋ยวโลตัสเลยค่ะ
มันแน่
อ๋อแล้วไปป่าใดอ่ะ
อืมก็แล้วแต่ดวกแล้วแต่ดวกตัวแหละ
อ๋อแต่ว่าปะเนียดีเจป่าลูกไปกันได้ไหมคะ
ก็ปนันอย่าไปอย่าแปดเพลงไม่ก็แล้วแค่นี้แหละ
ดีเจชุมชนขอบคุณทุกคนที่ได้ฟังเพลงดีเพลงดังนั้นขอมาเราจัดให้ เปิดเพลงผ่อนคลายท่านได้สุขกายบายใจเพลงนี้ยินดีเปิดให้แฟนหญิงแฟนชายขอบคุณทุกคน
สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงที่ฟังรายการของทองทองแดงอยู่ในขณะนี้หลังจากแพ้ไก่ชนมาสดๆร้อนๆไก่ขอฟังเพลงไรมั่งเอออารมณ์เสียอยู่ได้ขอกันมาตาเออเนี่ยมาสายถึงแล้วอาโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะอาโหลไหนอาโหลนี่อ่า
ไอ้ไม่รวยแล้วจะสั่งยังมึงไม่ใช่เขาก็รีเท่าไรเอง
ไม่สัญญาณปลือคลื่นเต็มเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับครับได้ยินครับได้ยินไหมโตจากไหนอ่ะนั้น
เอ้า นี่แหละกังกงคอยอ่ะ
ทองทองแดงครับ
อ๋อแทงสองดงเออ
ว่าทองทองแดงไอ้ย่าหูนวกเลยยังขอเพลง
อ่านี่ว่าก็พลวงจับพลวงเดียว
อะ เพลงอยากพลวงอยู่ตา
ให้เออเพลงมึงอะไรแต่พลวงกู
อ่าเพลงอะไรอะครับ
เพลงพ่วงพ่วงงัง
ไอ้ไรผงผงใครยิงกันพลาดไหนอะผงผง
ไม่จริงกันถือถุงนายก็เพลงพ่วงพ่วงนาง
อ๋อเพลงผงผงของของของใครอะครับ
เพลงอะไรเพลงเก่าเก่ากองสักชัยมงคลทองอะไรได้อะพ่วงพ่วงอะ
อ๋อชัดใจบงคลทองอ๋อผงผายหมดแล้ว
ทุกตังแล้วทุกตังแล้วพ่วงพายมองแล้ว
ไอ้ เออผงผงตกใจไปเรา
นั่นแน่
มอบไปกับใครมั้งอะครับ
มอบให้อาชิมอาซออามาอากงแล้วก็พ่อตาเมียยายโอ้เมียยายไม่มอบให้ว่าแกตายแล้ว
อ๋อ อ๋อตายแล้วเออ
เออมอบให้ลูกสาวกงเล็กลูกสาวกงโตแล้วก็ลูกสาวที่ยังไม่เกิดที่
ไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปนนี้ดีกว่าถ้าปนนั้นไปยกสำเนาทะเบียนบ้านมาให้มัดตั้งโคตรพ่อโคตรแม่โคตรตายายมาแล้วจะจัดให้นะ
ส่งแสงไต่ห้องไอ้ถ่วงถ่วงหลวงนี้
เออแค่นี้แหละ
เปไกมาแล้วมาใส่อารมณ์กับคุณฟังเดี๋ยวว่าใส่อาวุธศิลปินนี้